โอ้มาแล้วนี่
ไป มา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  มักได้แม่นี่มักออกมันดีเสียเลย
นี่ก็ใหญ่ๆเติบครับ มามา สิส้นเอาวะ
ไปไป ไป
พี่ยางใส่เนาะวันนี้
มา มา
สวัสดีครับ เอฟ ซี บิ๊กจ่อย Channel ครับ วันนี้ครับวันนี้วันหยุดก็จะพา ไปชมฟาร์มงัวนะครับเนาะฟาร์มงัวน้องภูผาครับ เดี๋ยวจะเดินทางพาเดินทางออก ไปเบิ่งฟาร์มงัวนะครับเนาะ
คือพ่อขาย
หลังจากที่เคยมาถ่ายทำให้เบิ่งสองรอบแล้วครับ รอบแรกก็เป็นการปลูกหญ้าเนาะ รอบนี้
คราวนี้ไม่ต้องเอาพ่อ
รอบรอบที่สองก็ เฮ็ดคอกงัว บ่ทันได้เอางัวมาลง แต่ว่ารอบนี้เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเอางัวมาลงแล้วก็เลยจะไปถ่าย ถ่ายคลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวเราตามไปตามไปดูเลยเลยครับ
พี่คราวนี้เอาหมูกับพี่
หนึ่ง
ครับผมไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปฟาร์มงัวหนองภูผาเนาะ มีเจ้าของฟาร์มอยู่บ่เนาะ
ซื้อให้ดีๆนะพ่อ
น่าจะอยู่อยู่หรอกครับมื้อนี้ วันหยุดเนาะวันอาทิตย์ ก็อีกบ่ไกลแล้วครับเดี๋ยวก็ฮอดแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ข้างหน้านี่แหล้วครับ ก่อนอยู่อยู่ปากทางอันนี้บ้านหนองยางเนาะครับเนาะ นี่ครับข้างหน้านี่ครับ ถึงแล้วครับ มีเจ้าของฟาร์มอยู่บ่
ไม่อยู่ ไม่อยู่ค่ะ
เออ
ไม่
โอ
โอ้้
โคขาโคขา
โห
น่าจะอยู่อยู่นะครับ
ขึ้นไม่ได้เลย
ก๋วยเตี๋ยวเลยแหละเออเรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ขาโคขาเนี่ยเนาะใส่น้องงัวโอ้เพิ่นเอางัวลง ลงปล่อยอยู่
พี่พี่มีงูหวางด้วยอ่ะ
ในทงเลย
อุ้ยไม่แกงด้วย
ว่ายโป่งแล้ว
ก็จบฟ้าค่ะ
อ่ะ เออ เกือบเกือบ เกือบ
ว่าเกิดให้มัน
เอาตกเหว
โอ้นั่นนอนอยู่นะ ครับผมมาถึงแล้วครับ
เลย พ่อแต่อันนี้มันดันออกมาจนหนูก็ออกไม่ได้
อืม ฮะเออเดี๋ยวค่อยเลื่อนไป มากับเด็กหน่อยครับ มากับลูกกับหลาน อ่ะอยู่อยู่ครับมีคนเฝ้าอยู่อยู่ ไป เดี๋ยว ครับผมก็มาถึงแล้วครับฟาร์มวัวน้องภูผาครับ อยู่ติดถนนอันนี้ถนนศรีเกตอุทุมพรพิสัยนะครับเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงกิโลเมตร ที่เจ็ดครับ บรรยากาศลมลื่นครับแถวอันนี้ทงไฮ่ทงนาวันนี้ก็ล่มอยู่แต่ว่าก็มีแดดเนาะ มีต้นอันนี้สำชาเนาะครับเนาะสำชาบ้านเนาะ
ระวังเลื่อนนะระวังเลื่อนนะลูก นี่เล่นได้ใครจะนอนเนี่ย
รอบๆนี้ เดี๋ยวผมจะพาเนี่ยไปเบิ่งไปชมข้างในเนาะครับเนาะ
ฮะ นอนนอนเต็นท์ได้ไงนอนคอกวัวนี่แหละ
มีคนอยู่บ่อ๋อมีอยู่อยู่ครับ ผู้ดูแลฟาร์มมันอยู่อยู่ เดี๋ยวสิพาเขาไปถามไป เบิ่งว่า เพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดหลายปานใดเพิ่นเอางัวมาลงจากโต อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผู้ดูแลฟาร์มเพิ่นเนาะ
ครับผม
ก็เป็นนั่นก็เป็นพ่อเพิ่นล่ะดูแลให้เนาะ
ครับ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 ผมมีแบบมีงานกับเบิ้งไว้สันละ
ฟาร์มงัวหนองภูผา เอ่อกำลังทำความสะอาดฟาร์มอยู่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป
เออ
ตอนนี้นิดน้อยๆ
เฮ็ดฟาร์มทำความสะอาดฟาร์มอยู่
ทำแต่นี่เบิ้งหมุงลองให้เฟื่องมันนี่แหละครับ
โอ้ยฟาร์มนี่เฮ็ดเฮ็ดหลายเบิดหลายปานใดนี่
หมุงได้เป็นคน โอ้เบิดไปกับแสนกว่าบาทนี่ละ
แสนกว่าบาท
เล็กหยังมันแพงเนี่ยจังหน่อย
บ่โอ้
อืม
มุ่งสันไทยเนาะเป็นสันไทย
ครับ แต่คือว่าเขาต้องเฮ็ด
ไต่ห่มลมเลือน
เห็นมาตรฐานในจังหน่อยนึง
มาตรฐาน
มันสิบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อนะ
เออ
เออแม่นบ่เขาต้องเฮ็ดเป็นมาตรฐาน
จ้างสร้างเท่าใดเนาะ
สร้างนี่เพิ่นมาจาก เอ้ยอยู่ภาคมูลบ้าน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 แก้งวะ
โอ้ทำบันแกง
เออสร้างของ
จะบันแกง
ของพี่น้องเพิ่นนี่ละ
โอ้ให้พี่ให้น้องมาเฮ็ดให้
ครับ
อืมเบิดไปแสนกว่า
อืม
ครับนี่ครับใครอยากเบิ่งเป็นแบบเป็นอันนี้รูปแบบนะครับเนาะการ
แต่มาเบิ่งแต่มันก็
การทำฟาร์มทำหยังฟาร์มวัว
มันก็บ่ทันสมบูรณ์ปานใด
เอ่อ ลงง่วงง่วงมาลงจากโตนะ
งัวนี่มีอยู่สิบ สิบแม่
สิบแม่
ครับ ตัวน้อยอีกสามตอนนี้กำลังปล่อยให้มันกินหญ้าอยู่
อืม
หรือลงไปเบิ่งงัวก็ได้จักหน่อยแต่พาลงไปเบิ่งงัวเนาะ
ปล่อย ปล่อย ปล่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งงัวนะครับมาจักหน่อย
เออ มามามา
โอ้
เนี่ยมันก็ดื้อเนี่ยเนาะตัวนี้เนาะบัดนี้เนาะ
แวะมาแล้ว ไปครับเดี๋ยวตามเบิ่ง
หัวจะได้เนี่ยเพื่อนเพื่อนไปยิงวัวเหรอหัว
อ่ะขึ้นมาแล้ว
หัวมันขึ้นมาหยังหัวหัวคนมาไทยขึ้นมาเบิ่งเลยนี่แม่สาวนี่
ไม่ <laughs> มาเขากองเลยตัวแม่หรือตัวเถิกตัวนี้
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้ตัวแม่มันชนเอาเด้อมันชนเอาเด้อ
ระวังลูกระวัง ไปลงลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างนั่นนั่นมันจะไม่ลงแล้วนะ
โอ้
ไล่ไปลงดีๆ
ตัวนี้ตัวแม่เนี่ยมันลงทางใดบัดนี้
ลงลงลงไม่เอา มา
อืม
หน่อยมาหน่อยมา ลงไป อืม
ปล่อยปล่อยลงกินหญ้าครับ
ครับ อันนี้นะครับนี่นี่
ตัวนี้โอ้ <coughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปเบิ่งครับข้างล่าง
เนี่ยมันเห็นคนมาก็อยากมาเบิ่งคนเหมือนกันแหละ
<laughs>
นี่แหละครับ
อืมอยู่นี่จักโตหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดอยู่นี่เจ็ดโตแล้วเนาะ
โอ้ นอนอยู่ข้างล่างหุ่นว่าช่วงอันนี้
ตัวนี้ก็ตัวแม่
แม่แม่เบิดแม่เบิดอยู่นี่
แม่เบิดเลยบ่
แม่น
เนี่ยเวลาสมเลย
ตัวนี้มันสม แม่ใหญ่นั่นเจ็ดแม่นี่สมไปแล้ว
โอ้สมแล้ว
สมไปแม่ใหญ่นี่สมหมดเลยแล้วได้แม่สาวแม่สาวอยู่เดียว
สมแบบใด สม
สาวหน่อยเมื่อกี้นี่บ่บ่ทันได้สม
บ่มีตัวเถิกเลยบ่นี่นี่
บ่มีบ่มี
โอ้โหมันตื่นมันตื่นงัวตื่น เวลาสมสมแบบใดบัดนี้
ก็สมเทียม
โอ้สมเทียมมา
อืม กินยางปล่อยให้กินอยู่สี่ละ
เขาไก่บ่ได้ตื่น <laughs>
เออจะเบิ่งอันดีๆตอนกับตอนนั้นเขาเขาในอันนี้มันจะหนีดอกเขาในคอกอ่ะ เวลาขึ้นไปกินเครื่องกินหยังก็พอได้เบิ่งอยู่
ตัวขาวนี่กันราคาประมาณเท่าไหร่เนาะครับนี่
แม่ขาวนี่บ่ แต่ก่อนกับแม่ลูกมันก็เหยียบแสนพุ่นแล้ว
โอ้ แม่ลูก
แม่ลูก มีแม่แม่แดงนั่น
เหยียบแสน
ว่าหันแม่ลูกเขาให้เขาให้อยู่ แปดหมื่น
ตัวเด็กกับตัวแดง
แม่แม่แดงใหญ่น่ะ
โอ้แม่แดงตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวพุ่นเออ
ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ นี่ครับตัวนี้ครับ หลังสูงกว่าหมู่
หลังเออนั่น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 กำลังนั่นนี่
แปดหมื่นหมด
แม่ลูก
โอ้โอ้แม่ลูก
แต่สมือมันสิเหลือจากมือเหลือพอหกหมื่นบ่สมือ
ราคามันลงเลย
ราคามันลง
อืม
คือจังจังสีแม่สาวๆซ้ำนี่ที่มือคือเกือบเกือบห้าหมื่นได้แต่ก่อนนี่
บ่
นี่จังสีนี่เขางามๆแน่น สมือราคามันลงลงลง
เออ
ตามตลาดเนาะอยู่ไว้ไรเนาะ
บ่ละ แห้งเนาะยายาแห้งแห้ง
ยามันเกิดคือว่าอะไรแดดมันแห้งแดดมันแห้ง
แดดแห้งครับช่วงนี้
แต่น้องเบิ่งยามเช้าๆเนี่ยมันก็สิ เขียวอยู่ดอกหญ้าเขียวๆยามเช้าเขียวงามอยู่ บรรยากาศ ฮ้อนพอเบิ่ง ปูน หลังๆก็สิขยายไปเรื่อยดอกหญ้านั่นออกไว้จักอันนี้นี่
อืม
จักแปลงนี่สิปล่อยเพิ่นกินแปลงนั่นน่ะ
นี่ครับแดดจ้าจ้าในจักหน่อยมื้อนี้เออแดดร้อนมาช่วงนี้ก็แม่นสิเที่ยงแล้วบ่
แดดๆ ฮ้อน อืม แม่เออ
เกือบเที่ยง
กันอย่างนี้ก็มันส่งก็คลิปอันค่ำๆขึ้นมาเบิ่งเนี่ยมื้อนี้มันสิได้เบิ่ง แดดบ่ฮ้อนสิเบิ่งงามนะ
แดดร้อนแห้งอากาศร้อนแห้ง
เวลามันกินยากินหยังในคอกนี่ในฟาร์ม ออกไป
ปุ่นตัวปุ่นก็แม่น
แม่นั่นน่ะย่างมาน่ะก็แม่นมีแต่บักนี่ล่ะนี่
ตัวหน่อยตัวอัน เนี่ยผู้ได้เปิดน้ำ
เปิดทิมไว้ฮะ
โอ้โอ้ตอนนี้ก็เปิดอยู่
อืม
นี่ครับ
อืม เปิดทิมไว้เปิดทนยานี่เราง่ายๆเปิดใส่มันก็นี่บ่อันนี้ก็ต้องเปิดใส่ทิมไว้
หลายตัวอยู่
เออนี่
ฮะ อันไหนก็
ออกมันไป ออกได้
<laughs> ออกไว้พุ่นบ่
เออ
เนี่ยออกทางใด
ยังออกมันไปหันแล้วลูกค้าไปหันที่ไหน มาแล้วมาแล้ว อ๋อจะได้ออกเนาะมั้ย มันขามเรื่องมาต้วน เดี๋ยวค่อยไล่มันก็มาดอก
ครับผมหลังจาก
ไปห่อนห่อนน้ำแดดก็ไป
เออ หลังจากที่มามาไทยตอนนั้นเนาะมาไทย
เออ
ของงัวฟาร์มงัว ตอนนี้เอางัวมาลงแล้ว เนี่ยออกปุ่นมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วครับปุ่น
เมืองลาเมืองลาบ่เอาบ่เอา
งัวออกคอกแล้ว
ไปถอยแม่ถอยแม่
คนเสียนี้ใส่อันนี้ล้วดน้ำเนาะครับเนาะฝังเสาอันนี้เสาปูนแล้วก็
เย
ลวดน้ำ ล้อมไว้ครับ
เออ
เนี่ยที่น่าจะประมาณสี่ไรสี่ไรกว่าละ มันก็ปล่อยตอนนี้เพิ่นปล่อยให้กินครับ
เออ มันขามไหนไม่ยังไม่คือขามมัน
ปล่อยมันกิน เลย
ไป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 
นี่จะเป็นทอทอน้ำล่างน้ำครับ ปล่อยปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำใส่หญ้า โอ้มาแล้วนี่
ไป มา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  มักได้แม่นี่มักออกมาดีเสียเลย
เดี๋ยวง่ายๆเถอะครับ มามา สิส้นเอาวะ
ไปไป ไป
พี่ยางใส่เนาะวันนี้
มา มา มาพี่ มา
หลายตัวอยู่ครับหัวกระดาลง
อืม
ปล่อยเลี้ยง
มา
เด็ดกระเด็ดครับ
มาระวังระวังเอาไปให้ผานะนี่ ผาไม่ผานี่
อ่าตัวนั้นลงมาแล้ว ออกคอครับ
ไป ไป อืม
ดูดอกเนาะหญ้าข้างในมีเบิด
มีคนมาทีแล้ว มากยังมาหาคนดีสิ
ครับผมแดดแห้งครับมันนี้ ประมาณเกือบเที่ยงแล้วคือ
ไปไปกินน้ำพุ่นไปโอ้ยไม่กินยัง
มันก็หลายตัว
ไปกินยาพุ่น
เนี่ย
เอ้ยเห็นคนมันออกมาแล้วงัวนี่ มันอยู่ในคนงามๆก็ไปกินมันก็มากิน
เออ
มากินเรียบๆยาสั่นๆจริงๆอืมมันยาวๆสิมัน
เยี่ยมเลย
กัด
ครับผม
มันถืออยู่อันนี้บ่
คลิปคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
แดดแดดแห้งครับ
แดดแห้งแดดแห้งครับ
เข้าผมก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ